นะ ไม่รู้จักกัน
อะไรเป็นปัญหาคนแรก
วันนี้ผมกดมากับคนที่สองนะครับว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วย กดเข้าเลย เพื่อนเขาลงไหนวะนะ ทำไมรีบโดดจังมันถึงเหรอ
อุ้ยไม่ถึงหรอก
ผมก็ว่างั้นแหละน่าจะไม่ถึงนะ ไม่น่าถึง เกมนี้คนไทยเล่นเยอะไหมอะพี่ ผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่กี่วัน
ก็น่าเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่อะ ผมเห็นแชทโลกส่วนมากมันเป็นแต่คนพวกฝรั่งอะ
อ๋อมันเหมือนคล้ายๆ PUBG อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าของนอกนี่เขาจะเล่นก่อนเรานะ
ไม่ถึง
ซีซั่นหนึ่งประมาณ4
อ๋อ
เดือน เรามาเล่นทีหลังเหมือนเขาก็เอาประเทศเขาก่อนแหละ
อ๋อผม ก็ว่าอยู่ทำไมเปิดมามันมีซีซั่น2เลย
อืมใช่ใช่เขาเอาประเทศเขาก่อน เขาก็ยังดีเนาะเขาก็เออแบบทำแบบเข้าของเขาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไทยเรามาซีซั่นสอง
ผมไม่คิดว่ามันเปิดมาซีซั่นแรกเปิดมาแบบ แป๊บเดียวซีซั่นแรกแต่มันไม่ใช่อ๋อมันเปิดมาแล้ว แต่เขาเพิ่งมาเปิดในไทยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวซีซั่นสองก็จบเนี่ยเมษา
เมษาเนี่ยเหรอ
เกมนี้มันข้อเสียแค่ skill มันตัวละครมันมีอะเนาะ มันก็จะดีเหมือน
อืม
PUBG เลย
ผมว่าก็หนุกนะผมเล่นนะ
ไม่ได้
ผมว่ามันก็หนุกดีอะ ผมก็จากเลิก PUBG ผมก็มาเล่นเกมนี้แหละลองมาเล่นดู
ที่ไม่เล่น PUBG อะตาลายเหมือนคนตาย
อ๋อ
เหมือนคนแก่ไปเล่นนั่นแหละ ชนะได้ที่หนึ่งแบบแรงงงๆอ่ะ ไม่ใช่หรอกมันก็คงจะเหมือนเรามันมองยากอ่ะ
อ๋อ แต่ PUBG ภาพมันก็สวยแหละผมชอบอยู่มันนั่นดี
แต่ว่าเกมนี้ภาพสวยอยู่
ครับ ผมบล็อกหาเลย
ข้างหลังเหรอ
เอามันล้ม
ข้างบนอุ้ย
เอา
โอ้ยมันเลย
โอ้โห
โอ้มสามแล้วมั้ง ไม่ต้องมาแล้ว
ไปไม่ทันแล้วเมื่อกี้
ออกมาดีกว่าเรา เพิ่งเล่นในปืนทองเลยเนาะ
อ๋อผมสุ่มได้ ผมสุ่มได้
หมดไปเยอะแล้วไงสุ่มอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ ผมก็สุ่มได้ AK ทองอีกอันหนึ่งอะโอ้ก็ว่าอยู่ทำไมดวงดีจัง ปืนทองมันจะบวกค่าสเตเอ้ยเสียงเท้าวะ
ดวงดีช่วง2-3 วันแรกอ่ะสุ่มได้แต่
ใช่
ม่วงทอง แต่พอมาสุ่มปืนได้ ดวงไม่มี ต้องมาแลกเอาอ่ะได้ มาเปิด อุ้ย
มีคน ใช่ป่าวะ ใช่แหละเมื่อกี้
ใช่ใช่ เอนั่นไงผู้หญิงไงเอเชอร์ปะ
เห็นวะ
อืม
ผมไปเอาปืนม่วงก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว
อ๋อมันคานอยู่ปะ ผมไม่มีปืนระยะไกลเลย
ผมเจอแล้วเจอแล้ว มีวะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วคน
มันอยู่ในบ้านตัวนึง โอ้โหด้านบนก็มี ในบ้านตัวนึงอุ้ยเจอแล้ว
มันเห็นเรา
ไปเลยครับรอละ
อุ้ย
อุ้ยแตกจะแตกเอ้าไม่สไลด์อะ ฮัลโหลทำจริง
เออพี่ก็เป็น
บางทีมันก็ก้มให้แล้วไปละ เจ็บโอ้ยังยิงอยู่
แอบไปแอบ
ผมแอบแล้วแหละ
พอได้ฟังเพื่อดาวเห็น
ไม่น่าไหวเมื่อกี้มันมีอะไรบ้างวะ
เน็ตพี่กระตุกหรือว่าเปลี่ยน
เครื่องผมหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้ว
เสียงไม่ใกล้เลย
ได้ยินเสียง
เหมือนบอดเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อยู่ไหนวะ
แอบอยู่ในนั้นแอบอยู่ในนั้น
<laughs> ยิงไม่โดนดีนะเข้าหัวแตก เอามันล้ม เพื่อนมาเปล่าวะ จื๊บ เฮ้ยรวยด้วย
เอาเกาะทองไว้
ผมว่างั้นแหละต้องกอทองไปแล้ว
เกาะจำเป็นกว่า
เจอแล้วตัวหนึ่ง ไม่มีปืนยิงระยะไกลเลยอะ ยิงไม่ได้
วางบาเรีย
เจอแล้วเจอแล้ว ตัวเดียวป่าวะอุ้ยสองตัวใช่ไหมแล้ว มีเพื่อน
มีเพื่อน เนี่ยก่อนนะไม่น่าจะเห็นผมว่ะ ไหน รอวงบีบเลยดีกว่า มียาอยู่ เสียงปืน เดี๋ยวอ้อมเขาไว้ มีคนอยู่ด้านหลัง มองดิเห็นว่าเราเห็นเห็นไหมมองด้วยอ่ะ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า สองตัว เฮ้ยมาแต่ไกลเลย เห็นนะมันจะเห็นอยู่
มีกล่องเหลือซะด้วย เจอตัวละ ยิงไม่โดน
เออมันมาตัวเดียวบอดปะ
โอ้ยิงไม่โดน
บอด
มันเป็นบอทวะเนี่ย
ว่า <laughs> เอ้าอะไร <laughs> ยิงไม่โดน แป๊บนึงผม เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้าอันนี้คนไหมเนี่ยอ๋อคนสไลด์ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะแตกลง ไอ้ยมันไม่เป็นยิงระยะไกลอ่ะเอา มันจะเกิด อ๋อผมเห็นอยู่ <laughs> ยิงใช่อยู่ แต่ว่าเมื่อกี้
ดีแหละที่ไม่ใช่คนเมื่อกี้ไม่งั้นผมน่าจะแตกกันแหละยิงไม่โดนใครเลย เอามีคนหรือเปล่า ไม่น่ามี
ติดท็อป1 ใน 5ก็ดีใจแล้ว
ไม่มีปืนไกลเลยเนี่ยถามจริงเราไม่มีใครมีเลย อาจจะ
เหลือ7 คน บนบ้านเหรอ เอาเหรอ เฮ้ย ทำไมน่ากลัวจัง โอ้โหยิงกันแล้วนะ ผมเข้าวงแล้ว เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยพอได้อยู่ผมว่าตรงนี้ เฮ้ยมีคนชิบหายแล้ว
นี่มันรู้จุดเราละ
มารู้แล้วมารู้แล้วผมไปแล้ว เอ้า โอ้โห
อย่างแรงอ่ะ
ทีเดียวโอ้ผมมีเกาะทองสองอันเราแตกเลยอะทีเดียวสองที
ปิดประตูดิฮะ ดูดิ
บวก32พี่บวกเท่าไหร่พี่